ใช้เงินน้อยลง ห้า เท่า ทำยังไง สมมติว่ามีคนชื่อ A นะครับ ปัจจุบันเนี่ยอายุเขา สามสิบ ปี ต้องการเกษียณตอน หกสิบ นะครับ เขาจะต้องเกษียณด้วยเงิน สิบแปด ล้านบาท เขามี สอง option ครับ เก็บเงินหรือว่าลงทุนครับ ลองเวอร์ชันเก็บเงินก่อนนะ เอา สิบแปด ล้านตั้ง หารด้วย สามสิบ ปี แล้วหารด้วย สิบสอง เดือน ออกมาเท่ากับ ห้าหมื่น บาทครับ เขาต้องเก็บเดือนละ ห้าหมื่น บาท ต้องเงินเดือนเท่าไหร่ครับเนี่ย ทีนี้มาลองเวอร์ชันลงทุนนะ ถ้าลงทุนเป็นแล้วได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ยาวนาน สามสิบ ปี เขาจะลงทุนเพียงแค่เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทครับ ห้าหมื่น กับ หนึ่งหมื่น ต่างกันเยอะใช่ไหมครับ ลงทุนเป็นเนี่ยไม่ใช่ทำให้คุณแค่รวยขึ้น แต่ทำให้คุณเนี่ยเหนื่อยน้อยลง แล้วก็ประหยัดเวลามากขึ้นด้วยครับ แต่ถ้าอยากลงทุนเป็นนะ คุณจะเหมาะมากกับคอร์สออนไลน์ที่มีชื่อว่า Money Fundamental ครับ คอร์สนี้จะสอนทุกเครื่องมือการลงทุนครับ ตั้งแต่เสี่ยงน้อย เสี่ยงกลาง เสี่ยงมาก ตั้งแต่ผลตอบแทนน้อย กลาง ยันมากครับ ความยาว สี่ร้อยแปดสิบ นาทีเต็มนะครับ สนใจติดต่อที่ ไลน์ at Paul Online Class อีกทีนะครับ ไลน์ at Paul Online Class แล้วไว้เจอกันครับ